ท่าน ผู้ชมท่านผู้ฟังครับ เรื่องเกี่ยวกับลุกขเทวดาหรือเทวดาประจำต้นไม้เนี่ยนะครับ เราเมื่ออ่านพระสุตตันตปิฎกหรือพระอภิธรรม หรือว่าคัมภีร์ใดๆในพุทธศาสนาเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ปรากฏหลักฐานให้เห็นได้ชัดนะครับยกเว้นเรื่องเล่าที่เป็นชาดกอะไรทำนองนั้นนะครับ แต่ว่าในพระไตรปิฎกก็มีกล่าวถึงครับพระพุทธองค์ก็ได้เคยพูดถึงเรื่องนี้จนเป็นสาเหตุให้มีการบัญญัติพระวินัย ก็คือเรื่องอาบัติของพระภิกษุทั้งหลายนั่นเองนะครับซึ่งอันเกี่ยวเนื่องกับต้นไม้นี้อันเกี่ยวเนื่องกับลุกขเทวดาหรือเทวดาประจำต้นไม้นี้ข้อนี้จะเป็นหลักฐานยืนยันด้วยว่าลุกขเทวดามีจริง ตามหลักของพระพุทธศาสนา เอาละครับเราไปดูกันเลยว่า กล่าวไว้ในพระไตรปิฎกเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องเทวดาประจำต้นไม้นี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างไร ครั้งที่พระพุทธเจ้าประทับที่ อัคคารวะ เจดีย์เมืองอารวี ครั้งนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องของพระภิกษุ ผู้เป็นนักก่อสร้างสร้างกุฏิเองสร้างใหญ่โตมโหฬารขุดดินเอง แล้วก็ให้ผู้อื่นขุดด้วยนะครับ การสร้างกุฏิในสมัยโบราณเนี่ยก็จะใช้ไม้เป็นแกนในการกระทำนะครับเพราะฉะนั้นก็จึงมีการตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้แล้วก็ เลื่อยหรือว่าทำต้นไม้เนี่ยนะครับให้เป็นแผ่นเพื่อที่จะทำเป็นกุฏิ หรือว่ากุฏิพระจะได้อยู่อาศัยได้นะครับ มีภิกษุ อยู่จำนวนหนึ่งนะครับได้เข้าป่าเพื่อที่จะไปตัดต้นไม้ พอจะตัดต้นไม้เนี่ยเทวดาผู้ที่สถิงสถิต หรือว่าอยู่ที่ต้นไม้นั้นเนี่ยก็ได้ร้องขอว่าอย่าตัดต้นไม้ อันเนี้ยมันเป็นที่อยู่ของข้าพเจ้าแล้วก็เป็นบ้านเรือนของข้าพเจ้าอย่าตัดต้นไม้เลยนะครับแต่เมื่อเทวดาร้องขอ ดังนั้น พระภิกษุ ไม่ทันได้หยุดนะครับ หรือตั้งใจที่จะไม่หยุดในการที่จะตัดต้นไม้นั้นนะ ดังนั้นเนี่ยพระภิกษุรูปนั้นก็จึงฟันไปที่ต้นไม้นั้นแล้วเผอิญไปถูกเอาแขนของลูกน้อยๆของเทวดา เทวดาก็โกรธมากคิดจะฆ่าภิกษุนั้น แต่ เป็นชนชั้นเทวดาก็จึงระงับความโกรธนั้นเอาไว้ได้ แต่ก็ไม่หยุดและก็ไม่ลดละนะครับจึงได้นำความ ที่ภิกษุนั้นตัดต้นไม้และก็ถูกแขน ลูกของตนเนี่ยไปกราบทูลพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์เมื่อได้รับทราบเรื่องดังนั้นแล้วก็ตรัสว่า ดีแล้วดีแล้วเทวดา ดีนักหนานะที่ท่านไม่ปลงชีวิตของภิกษุนั้น ถ้าท่านปลงชีวิตของภิกษุนั้นในวันนี้ ตัวท่านก็จะได้รับบาปเป็นอันมาก ไปเถิดไปเถิดเทวดาต้นไม้ในที่โน้นว่างแล้วท่านจงเข้าไปอยู่ในต้นไม้นั้นแทนเถิด เมื่อชาวบ้านทราบข่าวนั้นเนี่ยก็พากันเดิน ตำหนิการกระทำของภิกษุนั้นว่าเหตุใดสมณะเชื้อสายสักยบุตรจึงได้ตัดต้นไม้เองบ้างใช้ให้คนอื่นไปตัดบ้างเพราะการทำเช่นนั้นเนี่ยมันเป็นการเบียดเบียนทั้งต้นไม้และสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในต้นไม้รวมทั้งเทพเทวาที่อาศัยอยู่ในต้นไม้ด้วย ภิกษุทั้งหลายได้ยินเสียงชาวบ้านโพธนาบ่นอยู่เช่นนั้น ก็ เนื่องจากตนเองเป็นภิกษุอีกพวกหนึ่งสันโดษมักน้อยอยู่ในป่าอยู่โคนต้นไม้เป็นวัดก็เกิดความละอาย มีความรังเกียจภิกษุผู้ก่อสร้างกุฏิด้วยกันเองด้วย ก็ใคร่จะ ทำการศึกษาก็เลยต่างพากันเพ่งโทษของภิกษุผู้ทำการก่อสร้างนั้น เรื่องนี้ได้มีภิกษุบางรูปนำไปกราบทูลพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเมื่อทราบเรื่องทั้งหมดแล้วก็เรียกประชุมสงฆ์สอบสวนความเป็นมาเป็นไปเรียบร้อยแล้วก็จึงทรงบัญญัติสิกขาบทห้ามภิกษุตัดต้นไม้ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ถ้าใครฝืนที่จะไปตัดต้นไม้พระองค์ก็ทรงปรับอาบัติปาจิตตีแก่ผู้ที่ฝ่าฝืน ครับอาบัติปาจิตตีเนี่ยเป็นอาบัติระดับกลางๆนะครับ เรื่องนี้เล่าเอาไว้ในภูตคามวรรควินัยปิฎกเล่มที่สองหน้าที่สองร้อยกว่าๆครับ เพราะฉะนั้นก็ท่านสนใจรายละเอียดก็ต้องไปเปิดพระไตรปิฎกดูนะครับ เรื่องนี้อาจารย์ทั้งหลายท่านก็อธิบายเอาไว้ เพื่อที่จะขยายความให้เกิดความเข้าใจและก็เข้าใจให้ถูกต้องนะครับเพื่อที่จะไม่ได้เกิดการโจทย์ขานกันในปัจจุบันท่านบอกว่าวินัยข้อนี้เนี่ยมูลเหตุเนี่ยมาจากความเชื่อคล้ายๆกับเรื่องของการขุดดินนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าเวลาไปตัดต้นไม้เนี่ยก็อาจจะทำให้ต้นไม้ที่มีชีวิตนั้นต้องขาดสิ้นจากชีวิตไปหรือว่าสัตว์ทั้งหลายที่อาศัยแม้กระทั่งลุกขเทวดาก็จะได้รับความเดือดร้อนนะครับโดยใช้คำว่าภูตคาม คำว่าภูตคามเนี่ยมันหมายถึงพืชอยู่ห้าชนิดด้วยกันนะครับ นั่นก็คือพืชที่เกิดจากเหง้า พืชที่เกิดจากต้น พืชที่เกิดจากข้อ ข้อลำต้นเนี่ยนะครับ พืชที่เกิดจากยอด โดยการเอายอดไปปักขยายพันธุ์จากยอดนะครับพืชที่เกิดจากเมล็ดก็คือขยายพันธุ์จากเมล็ดทั้งห้าชนิดนี้แหละครับที่ ครอบคลุม ถึง อาบัติที่พระพุทธองค์ทรง ปรับเอาไว้นะครับก็ การบัญญัติพระวินัยของพระพุทธเจ้านั้นเนี่ย เราก็ทราบนะครับว่าขึ้นอยู่บนฐานแห่งความรังเกียจของชาวบ้านเป็นส่วนใหญ่ ถ้าชาวบ้านไม่มีปัญหาอะไร บทนี้ก็สามารถที่จะดำเนิน ดำเนินการได้ครับพระวินัยเนี่ย ที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจนะครับว่าภิกษุนั้นชีวิตขึ้นอยู่กับชาวบ้าน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าชาวบ้าน ไม่ติเตียนก็สามารถทำได้แต่ถ้ามีการโจทย์ขานกันขึ้นมาเมื่อไหร่ ตรงนั้นก็ ถือว่า ได้รับอาบัติตามที่ทรงบัญญัติไว้ในพระวินัยปิฎกครับ เอาละครับเรื่องนี้ก็นำไปพินิจพิจารณากันนะครับ อาจารย์เช้า Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ